อ่ะ สักสีดีกว่าถ้าสักทั้งทีอะนะ สวยกว่านะ อันนี้ก็มารอคิวนะครับสักยันบานเลยนะครับ นะ อันนี้ก็ ลายยัน ลายใหม่เรานะครับอันนี้นะครับสวยสดงดงามนะครับให้ดูแล้วกันนะครับ สักโดยอาจารย์ตั้มรูปหล่อนะครับตอนนี้เมียทิ้งนะครับ ทิ้งหรือเปล่าไอ้เหี้ยโกหกไอ้สัตว์ ไอ้ชิบหาย นะครับนี้ครับตอนนี้อาจารย์สักที่สำนักวิมานอสูรนะครับคัดแต่หน้าตาหล่อๆนะครับ นะ มาดูนะครับอันนี้ก็เป็นอาจารย์หนุ่มนะครับ เอาสวัสดีครับอันนี้อาจารย์หนุ่มนะครับสักตั้งแต่เช้ายุ่งเลยนะครับมือเป็นหวัดเลยตอนนี้อันนี้ลายอะไรเอ่ย อันนี้ลายยักษ์นะครับอันนี้อาจารย์หนุ่มนะครับโอ้โหนะ ยักษ์มินิมอลครับนะยักษ์เศรษฐีข้างหลังไม่เคยผ่านรอยสักใดมาเลยนะครับศรัทธาอาจารย์บ้าๆบอๆแสดงว่าบนมาหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้ศรัทธาเนาะ อยากสักก็มาเลยนะครับอันนี้ยักษ์เศรษฐีนะครับนะอายุเยอะขนาดนี้ไม่เคยสักมานะ ดูนะครับอันนี้ วันนี้คนสักคึกครื้นนะครับอันนี้พม่าเนาะอันนี้ก็สักยักษ์เหมือนกัน ครับยักษ์เหมือนกันนะครับโอ้โหเนี่ยโดนตีไปร้องวาดวาดวาดเลยนะครับอันนี้ก็จะมาสักเพิ่มนะครับนะอันนี้ก็สับปุริเนาะอันนี้มาสักสับปุริกับยันครูนะครับอันนี้ไอ้หนูเดี๋ยวดูนี่หน่อยดูมือหน่อยมือพนมมือหน่อยที่สักไปเมื่อกี้มินิมอลนะครับอันนี้นะครับนะดูนะครับแหมมินิมอลเล็กๆนะครับแม่น่ารักนะครับผมนะ รอยสักนะครับดูนะครับใครมาได้นะครับมาสักยันต์นะครับผมนะที่นี่นะครับนะผมพักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับก็มาดูห้องสักนะครับนะดูที่อาจารย์สักเพราะห้องอยู่ใกล้ๆกันนะครับอันนี้นะอันนี้สักอะไรวะเนี่ยอันนี้เมียอ๋อสักอะไรจ๊ะ อ๋อสับปุรินะครับนะสวยครับชอบนะครับตอนแรกนะครับมาหาผมด้วยความผิดหวังนะครับเมีย ไม่รักตอนนี้รักกันแล้วนะครับตอนนี้นะหอมโชว์หน่อยดิ หอมโชว์กล้องหน่อยมี อีสัตว์แหมอีห่าเอ้ย หอมคืนดิหอมคืน นี่นะครับตอนแรกนะครับเหมือนโดนของทำให้ไม่รักกันนะครับตอนนี้กลับมารักกันแล้ว นี่จะเป็นนางฟ้าครับเตรียมเต้นแล้วไอ้สัตว์งานบวชกูนะนี่มาสักสับปุริไปแล้วนะครับนะ แรกๆผัวนี่มานอนนี่เลยนะครับคิดถึงเมียครับไอ้เหี้ยเฮ้ยตอนนี้ครับตอนนี้เมียสวยนี่เองนะครับโอ้โหอีสัตว์ กูว่าแล้วว่าทำไมที่บ้านหาว่ามึงเล่นของใส่มึงเล่นของใส่เมียมึงแล้วเนี่ยฮะ แหมได้เมียสวยนะครับ นี่ไอ้เหี้ยเล่นของกูด้วยไอ้สัตว์เฮ้ยเขารู้หมดนะครับ ของก็ดีงวดนี้นะครับเดี๋ยวเรารอนะครับ835และ853นะครับ ถ้าเกิดถูกสับปะรดภูแลเต็มสำนักนะไอ้สัตว์ถ้าเกิดโดนแดกกูจับต้มมึงแดกเลยไอ้เหี้ย มึง กูแทงมาเยอะด้วยไอ้สัตว์ รู้สึกกดดันนะครับผมนะดูนะครับนะอาจารย์ดุลดูหน้านะครับผมนะตอนแรกว่าให้เป็นอาจารย์ศักดิ์ครับสักพักไปจับกับกูดีกว่าไอ้เหี้ย อายุเยอะสายตามองไม่เห็นดูหน้านะครับแม่นะครับโอ้โหนะ กระดอตั้งแต่สักตานี่กระดอแข็งยัง แข็งแล้วนะครับผมนะ ดุนหน้ายักษ์นะครับผมนะดูนะครับ อันนี้เอาเริ่มอื้อแล้วนะครับเดี๋ยวสักนะสักไล่ไปนะครับวันนี้ก็เป็นคนพม่านะครับผมนะมาสักยันยักษ์แบบไหนนะแอมอันนี้เขาสักยักษ์แบบไหน
เองเดินเส้นหน้ายักษ์ค่ะ
เดินเส้นหน้ายักษ์นะครับอันนี้นะครับเดินเส้นหน้ายักษ์ไปก่อนแล้วค่อยมาเติมให้มันครบนะครับอันนี้ก็นั่งดูลายอยู่นะครับ ดูลายนะครับสักยันต์ต่างๆมาได้นะครับวันนี้ตอนนี้สักอยู่นะครับมาได้ยันเย็นๆมืดๆเลยนะครับสำหรับสักยันต์นะ เข้ามานะครับผมนะอันนี้นะครับโอ้โหวันนี้ก็หลายคิวแล้ววันนี้หลายคิวแล้วนะครับ หลายแล้วนะครับวันนี้หลายคิวนะครับเดี๋ยวเดินทางมาได้ครับเดินทางมาได้นะอันนี้สักไหม อันนี้สี่แถว สักยัง
เขียนเสร็จแล้วจุดธูป
นะแต่ อ๋อตรงนี้เลยอ๋อตรงหูเลยนะครับอันนี้สักหูเดี๋ยวค่อยดูนะครับ นะต้องรอยาชานะ แต่ละคนนะครับแต่ละคนตอนนี้นะครับนะ อันนี้วันนี้อาจารย์ทิวไม่มานะครับผมนะพอดีเมียท้อง นะเมียแพ้ท้องหนักมากหรือเปล่าไอ้เหี้ยหรือติดฝึกไปเลยฮะ อันนี้จันตั้มนะครับใส่แมสตลอดนะครับไอสัตว์โชว์แมสหน่อยดิเหี้ยเพราะเห็นความหล่อ แหม อัน นี้โสดนะครับโสดผัวยอ้อยครับ <laughs> ไปได้เสียกันตอนเมาครับคืนนั้นที่มันเมานะครับพี่อ้อยเขาไปดูแลนะตรงมุมนั้นนะกูเห็นอยู่ไอสัตว์หรืออัดคลิปไว้ไอสัตว์ นี่นะครับอันนี้เป็นยันนะครับนะลายใหม่ของเรานะครับ อาจารย์ตั้มนะครับผมนะ
ชื่ออะไรครับยัน
ดูนะครับผมนะ
ยันนี้ชื่ออะไร ลาย
ยันนะครับ นะ ดูนะครับ สวยสดงดงามนะครับนะยันลายที่นี่นะครับไอ้อ้อยไอ้เหี้ยมืออยู่ไหนวะ เอาโชว์มือหน่อยอันนี้นะครับยันลายนี้นะครับผมนะ วันนี้ฮิตมากนะครับผมนะสักประมาณ5-6 คนแล้วนะครับ เจอกับอสูรนะครับมาได้ครับมาได้นะครับมาสักกันได้นะครับผม วันนี้นะครับ ที่ห้องสักยันต์นะครับสำนักวิมานอสูรนะครับนะลักษณะตอนนี้ห้องนะครับของเราสะอาดสะอ้านนะครับผมนะคนเข้ามาคึกครื้นและคึกคลักนะครับตอนนี้นะยันต่างๆนะครับนะบรรยากาศนะครับติดห้องแอร์นะครับแอร์ตอนนี้2ตัวแล้วนะครับตอนแรกตัวหนึ่งไม่เย็นครับไอสัตว์ติด2เลยครับตอนนี้นะเย็นฉ่ำครับ นะเย็นฉ่ำแน่นอนนะครับผมนะโอเคนะครับมาได้นะครับวันนี้ใครจะมาแล้วคุณใสตอนนี้ยังมาได้อยู่นะครับผมนะเข้ามานะครับนะอันนี้ได้ยักษ์เดินเส้นเหรอ อันนี้เสร็จแล้วนะครับอันนี้หน้ายักษ์เดินเส้นนะครับอันนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ติดตามแล้วกันนะครับผมโอเคครับ